Shit! What the fuck? I don't fucking know. Fuck! Stop screaming! Stop!
มาวันนี้ผมจะมารีวิว mecha Godzilla จากเกม ไคจู Arisen กัน เริ่มเลย เริ่มจากไปต่อยของ นี่อย่างงี้ เริ่มที่ skill หนึ่งเลย เป็นการเตะ ให้ดูใหม่เพื่อความชัดเจน อย่างนี้เตะอย่างนี้เลยต่อไป skill สอง ต่อไป skill สาม พอโดนศัตรูมันจะหมุนและทำ damage ต่อเนื่อง ต่อไป skill สี่ skill นี้กว้างค่อนข้างที่กว้างเพราะฉะนั้น นี่ไประเบิดไป เริ่มตั้งแต่1 ถึง 3ใหม่ ถีบ พุ่งเข้าไปต่อย หลังจากนั้นก็ใช้หางจ้วง แล้ว skill สี่ ต่อไปยิงลำแสง ลำแสงจะเป็นสีแดงซึ่งค่อนข้างที่จะแรง นานๆด้วย ต่อไปก็ R กับ T ก็คือการคำราม T ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย